สบายดีสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เนาะ สมนาจานแวะมาทักทายสบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า กินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ เอาแนวคิดดีๆ มาฝากทุกคนที่ว่ามีความรู้สึกเป็นคือกันกับสม มีอยู่บ่จ๊ะ เป็นแบบใดเนาะ สมเนี่ยสิเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า คิดนั่นคิดนี่ออกนะ คิดว่าสิเฮ็ด เอ้ย ดีอีหลี ความคิดนี่ ไอเดียเฮามันเจ๋ง มันเจ๋งมากๆ เลย แต่ว่าสิเฮ็ด แล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จนสุดท้ายก็ได้เป็นแต่ความคิด ก็เลยเฮ็ดให้บ่ไปบ่มาไส ไผแน่เป็นคือกันแบบนี้บ่ ถ้าหากว่าเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ว่าคิดและเป็นแบบที่สมเว้ามาเป็นคือกัน อย่าเฮ็ดคือสมเด้อจ้าเด้อ <laughs> อย่าเฮ็ดคือสมเนาะ บ่ต้องผัดวันประกันพรุ่ง เฮ็ดเลย นั่นแหละ เอาเลยเนาะ เพราะว่าสมกะเคยเจอมาแล้ว รู้สึกว่ามันบ่โอเคอะ จนวันหนึ่งคิดอยากจะมาเฮ็ด แต่ว่ามาคิดหาไอเดียโตที่ปิ๊งขึ้นมาตอนนั้น หาไอเดียบ่เห็นแล้ว เสียดายเนาะ ก็เลยเอามาบอกหมู่บอกเพื่อน ไผที่ว่าเป็นคือกันหั้นนะเนาะ ว่าสมเป็นมาแล้วมันบ่ได้เรื่อง ก็เลยบ่อยากให้เป็น <sighs> สบายดีตอนแลงๆ มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ สร้างตัวตนนำ เพราะว่าเอาลงเพจของสมตอนเนี้ย เพิ่นว่าบ่มั่นใจว่าสมเนี่ยใส่บ่ ที่จริงเปิดหลายเพจมากเลย บ่ดีเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเนี่ย สมก็อยากแนะนำว่าใส่เพจเดียวก็พอเนาะ